ซีน 4 ช็อต 3 เทค 1
สวัสดีนักเรียนทุกคน ครูยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่รั้วโรงเรียนของพวกเรา ขอให้นักเรียนทุกคนจงภูมิใจ ที่ได้เข้ามาเรียนในโรงเรียนแห่งนี้ โรงเรียนแห่งนี้เป็นของพวกเราทุกคน ฉะนั้นครูจึงอยากให้พวกเธอรัก แล้วก็ช่วยกันดูแลโรงเรียนแห่งนี้ เสมือนกับบ้านหลังที่สองของพวกเธอ ครูอยากให้พวกเธอตั้งใจเรียนให้ดีที่สุด ไม่ใช่เพื่อตัวเธอนะ แต่เพื่อประเทศชาติ ต่อไปเธอจะต้องเติบโตขึ้น เป็นผู้ใหญ่ ประเทศชาติของเราจะพัฒนาไปในทิศทางใด ก็ขึ้นอยู่กับการใช้ความรู้ความสามารถของพวกเธอ ครูภูมิใจมากที่ได้เห็นพวกเธอในวันนี้ แล้วก็หวังว่า เมื่อต่อไปเธอโตขึ้นมา เธอจะต้องเป็นคนดี คนซื่อสัตย์ แล้วก็จะใช้ความรู้ความสามารถของพวกเธอพัฒนาประเทศชาติของเราให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นตลอดไป
ตบมือ
ทุกคนปรบมือค่ะ